สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวง สิบห้า วันหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ของชาวราศีธาตุดินนะคะ มกรพฤษภกันย์ ดวงนี้เป็นดวงทั่วไปอาจจะไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้โปรอยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ สำหรับชาวราศีธาตุดินใน ใน สิบห้า วันนี้เริ่มจากกันจากที่เรื่องของการงานก่อนเนาะการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นเด่นชัดนะคะ ว่าจะเป็นในช่วงของการที่คุณมี inspiration ใหม่ๆ มีแรงเขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจในการทำงาน มีความรู้สึกสนุกสนานกับการทำงานมากๆนะคะ หลายคนอาจจะได้ทำงานที่ตัวเองชอบ หลายคนอาจจะไปแบบเปลี่ยนงานใหม่แล้วรู้สึกว่าอยู่ในที่ทำงานที่มันรู้สึกถึงถึงการที่แบบว่าเออมีมีความอยากไปทำงานทุกวันนะคะ รู้สึกอยู่ถูกที่ถูกทางนะคะ หลายคนออกจากงานมาทำงานของตัวเอง มาเป็นฟรีแลนซ์มาเป็นแบบอิสระให้กับตัวเอง ก็จะมีความรู้สึกถึงความสบายอกความสบายใจไม่ได้กดดันมากนักนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังต้องมีความรับผิดชอบอยู่เนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไปได้ดีกับในสิ่งที่คุณอยากจะทำ ไม่ว่าเดือนไม่ว่า สิบห้า วันนี้คุณอยากทำอะไรเนี่ย การงานค่อนข้างที่จะแบบเป็นที่จับตามองนะคะ แล้วก็เป็นที่ได้รับการชื่นชม แล้วก็เป็นอะไรที่แบบผู้คนส่วนใหญ่นี่ชอบมากๆ ถ้าคุณยังเป็นลูกน้องอยู่เนี่ย หัวหน้าของคุณก็จะเห็นผลงานของคุณแล้วเขาจะชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้คุณมีเครดิตในการทำงานที่ดี แล้วก็เป็นที่แบบยอมรับของเพื่อนร่วมงานทั่วไป มาต่อกันที่ การเงินนะคะ แต่ทีนี้การเงินเนี่ยอยากให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าการได้ไพ่เก้าถ้วยเข้ามา แล้วก็ได้ไพ่สิบดาบ ขอโทษค่ะ สิบไม้เท้าเข้ามาเนี่ย มันยังเป็นในลักษณะของการที่ว่าการใช้เงินเนี่ย มัน ใช้เงิน เขาเรียกว่าใช้เงินปรนเปรอตัวเองค่ะ ใช้เงินบำบัดจิตนะคะ ก็คือเราเครียดมาก เราทำงานหนักมาก เรารู้สึกเครียดมาก เราก็ต้องแบบใช้เงินเพื่อที่จะ บำบัดตัวความเครียดของตัวเอง ก็จะมีเกณฑ์การซื้อของที่ไม่จำเป็นนะคะ การซื้อของที่ไม่จำเป็น การซื้ออะไรที่มันแบบสุรุ่ยสุร่าย ซื้ออะไรก็ได้ตามใจตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองหลุดพ้นออกจากความเครียดนั้นนะคะ แล้วก็มานั่งเสียใจทีหลัง แล้วก็ในเดือนนี้อยากให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายที่มันแบบมากเกินไปนะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกแบบเสียใจทีหลังได้ แล้วก็มีแนวโน้มมากๆนะคะ ว่าจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของยานพาหนะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์จักรยาน หรืออะไรก็ตาม มันจะมีแบบอุบัติเหตุ หรือมี maintenance อะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็อยากให้ระวังตรงนี้ไว้เนาะ อืม ให้ควบคุมสติ <laughs> ไพ่ก็บอกนะคะว่าให้ควบคุมสติ แล้วก็ชั่งใจระหว่างการจะซื้อของหรือจับจ่ายใช้สอยอะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบชักหน้าไม่ถึงหลังเด้อ ทีนี้มาต่อกันที่ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ย ค่อนข้างเด่นนะ อืม เพราะว่าคุณมีเกณฑ์นะคะที่ได้เจอใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจัง มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความน่าเกรงขาม มีความน่าเกรงขาม แล้วก็มีความที่แบบว่าเรา ถูกสเปคอะ อืม ดีไม่ดีอาจจะคบกับคนที่เป็นแบบมีชื่อเสียงด้วยนะ อืม นะคะ มันก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเต็มไปด้วยความสมหวัง แล้วก็ความเครียดเข้ามาพอสมควร เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา อาจจะพบรักกันใน แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันบางอย่างนะคะ แล้วเขามีการทักเข้ามาหรือมีการพูดคุยกัน แล้วมันแบบคลิกกันไปกันได้ มันทำให้คุณรู้สึกถึงความเพ้อฝันความหลงไหลนะคะ แล้วก็ทำให้แบบว่าคุณรู้สึกตกอยู่ในภวังค์ของความรักจริงๆ แต่ความรักครั้งนี้อาจจะด้วยเรื่องของการที่มันอยู่ห่างไกลกันไหม เขาอยู่ต่างประเทศหรือเปล่า หรือเขาแบบมี เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ที่มันต่างกัน ต่างชาติต่างศาสนา หรือแบบเหมือนกับเขาเป็นเซเลบแล้วเราเป็นคนธรรมดา คือมันจะมีความ ความ ความแตกต่างกันตรงนี้ค่ะนะคะ เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกถึง ถึงความเครียด ความไม่แน่ใจนะคะ หรือความไม่แบบเชื่อใจเขาว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นไปได้แค่ไหนเนาะ มันก็เลยทำให้ยังคุณแบบว่าเออทั้งมีความสุขแล้วก็ทั้งเครียดในเวลาเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยตัวตนของเขาอะ ปูมองว่าเขาก็ยังมีความแบบชัดเจน มีความจริงจัง แล้วก็มีความจริงใจกับคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณเลยนะ ถึงมันก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากนะคะ แล้ว สิบห้า วันนี้มันก็จะเป็นเกณฑ์การที่เขาแบบ อาจจะโอนตังมาให้หรือให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะสำหรับเดือนวาเลนไทน์นี้เนาะเป็นการแสดงความจริงใจให้กับเขาก็อยากให้คุณแบบเออเปิดใจให้เขาสักหน่อย หมายถึงว่าไม่ต้องไปกังวลกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะนะคะ หรือหลายคนอาจจะมีการทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ ก็อาจจะมีการง้อกัน เขาก็อาจจะส่งของขวัญมาให้ อาจจะโอนเงินมาให้เป็นของเป็นค่าง้ออะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้คุณอารมณ์ดี แล้วก็ทำให้คุณแบบว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันไปต่อกันได้อะค่ะนะคะ ก็สำหรับดวงของชาวธาตุดินก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ